อันนี้นะแม่นึง อ่าฮะ อ๋อ ข้างในอีแม่นึง
มึงเลี้ยงเลย
มารอบนี้มีสมาชิกเพิ่ม
โอ้ย
มาเมื่อกี้เจ็ดตัว
มารอบนี้อีก ก็พอดีว่าเอามาไล่
นี่เข็มตาลดอน
มงคลเอ็นอันนี้มงคล
หมาบ้านหมาที่บ้านเนาะ
เนี่ยเพราะว่าลูกตรงนี้
ลูกนี้เป็นตะแคงจริงเนาะ
นี่มองเนี้ยไปลอยอยู่ เอาลูกบักมงคล
แต่ว่าลูกมงคลกันวะน่ะ
แท้แม่นแท้ลูกบักมงคล ยี่คือ
ลูกมงคลเพิ่มมันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูก
มันหน้าแดงพร้อมเลยนี่มันหน้าแดงหน้ามันแดงพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่มันลูกมงคลชัดๆ เนี่ย
นี่พ่อมัน
เนี่ย เพิงเอ้ยแต่เพิง
จะตัวน้อยแท้
อาค่ะแท้
จมูกแดงจังเลย คุณน่ะสามตัวตัวนั้นก็ต้องมงคล
ตัวนั้นก็สิ
อันนั้นนี่เหมือนคักนั่นน่ะ
มงคล
สามสีน้ำตาล
ตั้งแต่ตอนไหน
มะเขือมงคล
เด็กใหญ่มาเลยแต่ละเนาะ แล้วก็นะลูกบักดำมันนะก็ลูกบักลายแม่นเนอะพอดีเลย ได้คู่คนเลยว่ะ เขือ นี่แต่ตัวนี้นะจักหมาเพอ หมาสวนยาง
เอ้า มันออกไปแต่นอกบ้านอยู่ติแอน
โอ้ย สวยนะ
ออกตลอด
ทีนี้มันงามเลยอะ
สวยเนอะ
ผู้ดังมันน่ะ ผู้ดังมันนั่น
จิ้มลิ้มอยู่ดิ
อันนี้มันคือลูกหมู ผู้ดัง
อันตัวขาวนะมันมาตัวขาวด่างมันดำเลยอะ
หมาอีน้อย
อันนอนอยู่ตัวเดียวนั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ เออ
นี่นะบอก
นี่ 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 เงยงูนี่
มันดำไปเสี้ยนน่ะ เออ
นี่นะบอก
ไม่ นี่นะ เออ เอา มันได้จุดนะ มันไม่ได้จะจุด อุ้ย เอ้ย แตนเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ จะเอาตัวนี้
ถ้าว่ามากหมาไล่จุดแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มาแล้
ว
หมาไล่นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าจุด ห้าดำ
เอาตัวนี้ละจ้ะนะ
คือลูกหมูเลยวะ
หูดังมันพร้อมไหนจะเบิ่งหูดังมัน
หูดังมันแดง
เอาป้าตัวลาย ลายนั่นนะมันตัวผู้ตัวแม่ อันตัว
ลายขวา
ขวามือเจ้านะ
นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ เมื่อกี้นี่ เออ
ใช่ คือหมาทั้งสอง หมาน้อยเลยนะ
แต่มันลายมาผสมเดียว
ตัวผู้อ่ะ
เบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
เออ โอเค โอเค ตัวผู้เนี่ย
เออ ตัวผู้ก็ยังยอมอยู่ โอ้ คือรับคักรับแน่เขาตื่นเลย
โก้นะคะ
ยังยาวอยู่
อืม
อ่ะกินนมกินนม
ลูกบักมงคลเพิงแล้ววะ
ลูกมงคลเพิ่งแล้วลูกเพิ่ง
อ่ะนอนเออ
เออกินนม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 
แต่ข้างในมันก็เป็นลายเนาะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่
แม่นี่ เห็นไหมมะเขือมัน
มันเลือดร้อย
มะเขือมันนิ่
กินใหญ่เลยอ้าวนี่มันก็ทับเขาทับมันก่อนนี่ที่ไหนนี่
มงคลลงไปแม่
นมอยู่ตรงไหนข้างใต้
มงคลน้ำกินนมลูก
เขาทับหรือยังนี่เขาทับหรือกินนม ฮะเขาทับหรือกินนมมาดิวะ
กินนม
นมมันสองสันบ่
อืม
โอ้ยฉันเอาไว้เมื่อกี้นะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งข้างในด้วยมันใหญ่หรอบ่
ฟุตบอลก็ทีมนึงเลยแม่
แล้วคนโตสำรอง
แล้วยังว่านะครบทีมเลย
กันเลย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 
มึงในอีเขือมันอันนั้นเนาะ
ยังไม่ให้ลูกมันกินนมสบายเลยนะ เอาอีเล็กโกมันได้ไงวะ
นี่โก้ขังข้างใน
เลี้ยงลูกเป็นเนาะ
เลี้ยงลูกเป็นแล้ว
มันน่ะมันได้ลูกของมีน้ำโพมน้ำโพมแล้วพาลูกมาเป็นนี่
โอ้
โอ้ยจะไม่ง่ายเลยว่ะ
พูดนะของคอยของคอยละบัดนี้
มงคลเอาทำไมเผลอ
ตัวใหญ่นี่เป็นใหญ่ไว้แต่แล้วตัวน้อยๆอยู่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวหนามันแดง
นี่ตัวนี้
ตัวนี้
นี่เออนี่แหละตัวนี้
ถ้าตัวไหนถ้าเอา
โอ้ยมันก็จะเอาครบไปแล้วคอยต้องเอา
ผู้ดังขาว
จะเอาหัวดังขาวตัวนี้ของอีน้อยขวามือ
ตัวใหญ่สุดเลยตัวนี้นะ
เออมันดูดมือ
แม่งเริ่มกินนมเลยบอก
เอาเสือกมาผูกคอเสือกมาผูกคอ
ตัวใหญ่ไว้ขนาดเลยน่ะ
อืม
เพราะตอนที่จับมาตัวน้อย
แล้วได้
เอามันก็เพิ่ง
ผู้ดังมันต้อง
จะได้เบิ่งมาอาทิตย์หน้ายังไงกว่านี้
ผู้ดังมันคือขาวอ่ะ
นี่ของก้อยเราดู
ตัวผู้นี่นะ
มันขี้เยอะแต่ มงคลถ้าเป็นเผลอนี่แมนลูกเท่าลูกเท่าข้างนอกคือ มงคลไงมงคลก็จะเลี้ยงลูก
นี่ตัวเท่าไหร่
นี่ของก้อยตัวนี้ ตัวดำเค็ม
นี่แหละตัวผูนะไว้
เจ็ด
แอตัวนี้เป็นอันนี้เป็นขี้ฮิตไป
มกนี่เนาะ
ขี้นิดหมามันจะเป็นอะไร
เป็นสีแล้วมาหน่อย
สวัสดี ผมชื่อ คือว่าเผลอวะ
เอา
เอาตัวนั้นเนาะ มัด
แล้วมึงไปกินที่ถั่วนี่เด็ก
ท้องแรกคือเดียว
คอย
มันก็ไม่สองตัวกันเลย
นี่หน่อยตัวนี้
ขี้หมา เดี๋ยวหาฟางมาใส่ก่อน ฮะ
บุญนะ ป้าเตรียมพร้อมล่ะ เบิ่งแน่
ป้า แต่มันเสื้อผ้า
อย่าบอกย่าชีนะ
บ่บอกแล้วก็เห็น
มาใส่ก่อน เอาไม่เอาไปเลยก่อน เอาไปใส่ก่อน ยังมันใหญ่ มันพัดขนมาเลย
ออกแดงเบิดนั่นล่ะ
ตัวนี้นะมันดำงาม
โอ้ย เขาจองไว้แล้ว เบิ่งในริบบิ้นมาเตรียมผูกแล้ว
มันเอาสีแดง
เผลอหมาจะเกิดมันสีดำ มันก็ต้องเอาสีดำตัวนั้นเนาะ
ขนมันดำ มันดำ มันดำ มันต่าง
เออ ขนมันเล็มมัน
เดี๋ยวมันมีเข็ด มันมีสีขาวมาตัวนี้
มันรุดเอาเบิดแล้วนะ คือโตมันนะ
เพราะมันได้ขนสีขาว
มันได้เพิ่มมา
ได้เพิ่มมาสีขาว
เลาะสวนยางที่เริ่มไม่ได้เอาไปที่เริ่มเลย
ก็แต่มันดี
เผลอบักซิมบ้าเด้
เอาเห่าหอมเลยนะ
ฮะ
นี่เห่า เห่า เห่าหอม
มันยังละหอม
เห่าใส่หมานะ
แม่มันกอดเดี๋ยวแค่นี้
แกมไปกินที่ขน
มันยังมาดี
ทางมันอีกละ
สุดยอดเลย บักมุ่งกับบักม่อม
ตัวไหนของพี่ยูโรป่ะนี่
หน้าของพี่ยูโรนะ สามตัวนะ
สามตัวเลยวะ สามตัวเลยนะน่ะ
พี่ยูโร
ตายแล้ว
จัดไป
พ่อใหญ่สงเจ้าเซ็ตสามตัวป่ะน่ะ ฝากถึงพ่อใหญ่สงเด้อ สามตัวเด้อบัดนี้เด้อ
เป็นนั่นบ่ได้แอนนะ ไปหาหมอหรือเปล่า
อ่ะ ลูกแต่ง
เป็นคือโต
มีต้อง มันยังละดี
ไม่ดี
มันดีแต่มัน
ตัวใหญ่
หมด 8 นาทีแล้ว